Hello guys สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้จะมา พามาชมต้นไม้นะครับ พามาชมต้นไม้สวยๆนะ สวยงามมากๆนะครับ สนใจต้นไหนสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเนี่ย นี่จะเป็นตัวอย่างแบบอย่างนะครับ มีแบ่งทุกต้นนะครับ อันนี้จะพามาดูไม้เต็มฟอร์มก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนโตแล้วเนี่ย อันนี้คือจะเป็นไม้พวกเต็มฟอร์มนะครับ พวกนี้ เมียว มีน้องแมวด้วยนะครับ สวยๆเลย พี่ๆคนไหนสนใจ <laughs> ต้นไม้ ไปตกแต่งบ้านตกแต่งบ้านเรือนนะครับ เนี่ย สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่ามีคำถามไหน อยากถามก็ถามมาได้นะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ ปรึกษาได้เรื่องต้นไม้ปลูกยังไงการวิธีการดูแลครับ มีหลายรูปแบบนะครับ หลายสไตล์ หลายยี่ห้อนะ พนักงานสวนนะ เดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆนะครับวันนี้ นี่เป็นพวกจินนี่นะครับ จินนี่ก็น่ารักมากนะครับเนี่ย เอาไปเลื้อยครับ ใบก็จะประมาณนี้แหละครับ ไม่ใหญ่มาก เป็นตระกูล monstera นะครับตัวนี้ ใบจะไม่ใหญ่นะครับ ใบประมาณนี้น่ารักน่ารักนะครับ เอาไปเลื้อยตกแต่งห้องนะครับ สวยมาก อันนี้จะเป็นฉลุยักษ์นะครับ เอสโคนิโตนะครับ ตัวนี้ก็สวยงามนะครับ ใบจะใหญ่ได้เป็นเมตรเลยนะตัวเนี้ย เป็นเมตรเลย นี่คือแม็กซิมัมนะ แม็กซิมัมนี้ก็ใบก็จะใหญ่ได้เป็น2 เมตรเลยนะตัวเนี้ย ยาวได้เกือบเท่าตัวคนเลยนะครับ ใหญ่มากๆ นี่จะเป็นฟิโลลายเมฆนะครับ ตัวเนี้ย ลักษณะก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยขาวๆนะ กระจายเต็มใบนะครับ เป็นลายด่างครับ ตรงนี้เป็นฟิโลลายเมฆด่างนะ นี่เลยนะครับ ตระกูลซิงโกเนียมนะพวกนี้ ก็จะมีก้านส้มนะก้านส้มก็สวย นำเสนอตัวนี้นะครับ EVNCI นะ ตัวนี้ไปตกแต่งสวนสวยมากนะ เป็นไม้ใหญ่ๆเลย ฟอร์มๆนะ ใหญ่มากๆ ไปตกแต่งสวนนะครับ สวยงามนะตัวนี้ นี่เป็นไม้หลักนะ มีหลายชนิดเลยเป็น EP นะครับตัวนี้ EP หลุดด่างนะครับ แต่ก็มีติดด่างนิดหน่อยนะ สวยมาก อันนี้เป็น EP ด่างขาวนะ นี่ EP marble นะครับ เนี่ยหลักนี้มีหลายอย่างเลย สวยงามนะครับ สวยงาม นี่เลย เยอะแยะไปหมดนะครับเนี่ย นี่เป็นแม็กซิมัมนะครับ ต้นลูกนะครับเขานะครับเนี่ย มีความสวยนะครับ ความโดดเด่น ใบจะเข้ม ใบจะใหญ่มากนะ มีแบ่งครับ ตัวนี้มีแบ่ง นี่ตัวนี้ครับ มีแบ่งนะครับ ราคา500 บาทนะครับ ตัวนี้500 บาท รวมส่งให้นะ แม็กซิมัมนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น JOBI นะครับ ลักษณะเด่นของเขาคือจะมีเหมือนแบบว่า เป็นเหมือนปลายลูกศรนะเนี่ย เป็นไม้เต็มฟอร์มนะครับเนี่ย จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะ ไม้5ใบหลอดนะครับ สวยงามนะครับตัวนี้ นี่จะเป็น EP ด่างขาวนะครับ เนี่ยเต็มฟอร์มเลย ใหญ่ๆสวยเลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ภูราชนีหินอ่อนนะครับ เป็นลาย marble นะ ผมเรียกเองนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าลายอะไรแต่สวยดีนะ นี่ใหญ่มากนะครับ ขึ้นไต่ไปแล้วครับ เดี๋ยวทำการยกยอดแล้วเพราะมันสุดเสาแล้วนะตัวเนี้ย สวยงามนะครับ สวยงาม เลยสวยครับ นี่ก็สวยนะ มีอะไรบ้างอีก นี่เป็นก้านส้มนะครับ ก้านส้มยักษ์นะครับ ตัวนี้ก็ขายนะครับ ปล่อยในราคา 1,700 บาทนะครับ ราคานี้ราคาเดียวนะครับ ขอคนมารับเองเท่านั้นนะครับ ส่งไม่ได้นะครับ มันใหญ่มากๆนะครับ 1,700 บาทนะครับ ตัวนี้ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าสนใจต้นไหนลองแคปรูปภาพมาแล้วส่งมาใน Messenger ได้เลยนะครับ สวยงามมากๆนะ นี่ สวยงามนะ ปลูกรวมๆกันหลายๆอย่างเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นเสา มีหลายแบบนะครับ มีภูเขียวนะ อย่างใหญ่ใบใหญ่มากนะครับ ภูเขียวเนาะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะ ข้างในว่ามีอะไรบ้าง นี่เลย ธรรมชาติมากนะครับ เฟิร์นเกิดเองนะครับ พวกนี้ มีความชื้นสูงนะครับ มันก็เลยเกิดเองได้นะครับเนี่ย สนใจต้นไหนสอบถามได้นะครับ อัลโบตัวนี้ติดจองแล้วนะครับ ตัวนี้ ติดจองแล้ว กับไทคอนต้นนี้นะ ติดจองแล้วเหมือนกันนะครับ สวยงามนะครับ นี่เป็นซานาโดครับเอาไปตกแต่ง ห้องสวยมากๆนะตัวเนี้ย ตกแต่งห้องตกแต่งคาเฟ่โคตรสวยนะครับพี่ๆเพื่อนๆ นี่อันนี้จะเป็น ไม่แน่ใจลืมชื่อนะบอนเป็นบอนสีนะครับตัวนี้ ใบใหญ่มากๆเลย ดูดิ อลังการสุดๆนะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ ฝั่งนู้นก็ส่องไม่ได้นะ ไม่รู้มีอะไรบ้างข้างในนั้น รกไปหมดนะครับ ช่วงนี้จะพยายามเคลียร์ไม้นะครับ มันก็จะเป็นอัลโบนะใบใหญ่มากตัวนั้นอัลโบ หลุดด่างนะครับ แต่ก็สวยนะครับ เพราะมันเลี้ยงเต็มฟอร์มใบมันสวยมันใหญ่มากเลย เอาลงดินนะตัวนั้นนะลงดินโตไปมาถ้าลงดินนะ โอ้ถ้าด่างเนี่ยน่าจะ มูลค่าไม่ต้องพูดถึงนะตัวนั้น ใบใหญ่โคตรเลย ใหญ่สูสี monstera เลยนะครับตัวนั้น โอ้มีเยอะข้างล่างก็มีซ่อนไปเต็มไม้เพียบอะ ซ่อนไม้ไปเพียบนะครับ นี่ก็เป็นอัลโบหลุดด่างเหมือนกันนะ สวยงาม นี่ตัวนี้ก็มีแบ่งนะครับ ตัวนี้ สยามมอนนะ ต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย650 บาทนะครับต้นนี้ถ้าใครรับนะครับ650 บาทครับ รวมส่งให้นะตัวนี้ ใหญ่ๆยักษ์ๆเลยนะ นี่จะเป็นอัลโบอัลโบหลุดเขียวหลุดด่างเหมือนกันครับ สวย นี่จะเป็นไหลเหลืองนะครับไหลเหลือง สวยงามเหมือนกันนะตัวนี้ ไม้เต็มฟอร์มละ ยกยอดไปแล้วนะครับ ยอดกุดไปแล้วกำลังรัดมาใหม่นะ พามาดูเรื่อยๆนะ นี่บอนสีตัวนี้ก็สวยนะครับ ชื่อว่าฤาษีมงคลนะครับ ตัวนี้ฟอร์มกอใหญ่มากนะครับ เนี่ย เป็นฟอร์มกอแน่นๆเลยนะ ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็650รวมส่งนะครับ เฉพาะในวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับ ใครทักมาแคปหน้าจอนี้ไว้650 บาทเท่านั้นนะครับ นี่เลย อันนั้นจะเป็น monstera ครับตัวนั้นก็ใหญ่สวย อันเป็นฟิโลหูช้างนะครับ เนี่ยก้านส้มเนี่ยใหญ่มากๆนะ แล้วก็จะมีบอนสีนิดหน่อยครับบอนสีอยู่นี่จะเลี้ยงเป็นนอกตู้ครับตัวนี้จะเป็นศิลาเพชรนะครับสวยมากๆนะครับเดี๋ยวพาดูอีกรอบ นี่เลยดูชายชนนี่ก็สวยนะ อันนี้เป็นกอริออซัมก็สวยเหมือนกันครับก็ดูจะเป็นสีขาวนะครับ สวย นี่อันนี้จะเป็นโซน EP นี่ก็สวยงามมากๆนะครับ โซน EP นะครับตัวนี้ นี่เลย โหสวยมากๆนะ อลังการนะครับ ใบไม่มีช้ำเลยนะครับ สวยมากๆขนาดออกมาหลายใบนะใบแบบสมบูรณ์มากนะถ้าไม้แข็งแรงใบจะช้ำยากมากเลยนะครับ เนี่ย เลี้ยงอันนี้เลี้ยงฝนนะครับเนี่ยโดนฝนนะครับ แต่ใบก็ไม่เป็นไรนะดูดิแข็งแรงมากครับอีพีต้นเนี้ย แข็งแรงมากนะครับ สวยงามมากๆระบบรากเขาดีก็คือยังไงก็ช้ำยากนะครับ ถ้าระบบรากเขาดีแล้ว นี่เลย นี่จะเป็นตระกูลไม้เลื้อยไปเลยนะเนี่ยเดี๋ยวอนาคตก็จะเนี่ยไต่ขึ้นเสาไปนะครับ เนี่ย ทำหลักไปแล้วนะครับ สวยงามนี่ก็จะเป็นกำแพงนะ ไม้เลื้อยนี่ก็สวยงามมากนะครับตัวนี้ ครับมีใครมีไอเดีย ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ หรือว่าจะเอาไอเดียผมไปตกแต่งก็ได้นะครับ นี่ประมาณนี้เลย นี่ อันนี้จะโดนแดดช่วงประมาณ 7 โมงเช้าจนถึง บ่าย 2บ่าย 3เนี่ยเพราะว่าตรงนั้นจะเป็นทิศตะวันตกนะฝั่งนู้นนะ มันจะมีต้นไม้ใหญ่บังนะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วแต่แสงถึงเพราะเราใช้แสงสีเงินนะสวยงามนะ มันดูสว่างดีนะครับผมว่า นี่มีอาโบด้วยอาโบนี่ลงดินนะแข็งแรงนะครับถ้าไม้อ่ะ อันนี้เลี้ยงฝนนะไม้แข็งแรงไม่มีช้ำนะครับต้นไม้แข็งแรง ช้ำน้อยมากครับ นี่ สวยงามนะครับสวยงาม อาโบ อันนี้ไทคอนนะไม่ใช่อาโบนะอันนี้ขาวเยอะก็เป็นเงี้ยนะมันฝนนะนี่เลี้ยงกับกาบมะพร้าวสับนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ปลูกลุ่มมัวรวมกันหมดสวยงามดีนะครับ นี่เลย โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวนน้องใหม่นะครับตัวนี้ เราจะมาอัปเดตต้นไม้ดูเรื่อยๆนะครับเนี่ย สวยงามนะครับสวยงาม โอเคนะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สนใจตัวไหนสอบถามเข้ามาได้นะครับ จะมีจ่าย ทุกต้นนะครับ นี่เลยโอเคสวัสดีครับ